อันนี้อุปกรณ์เนอร์ ใครตี้ติดค้างติดอะไรอย่างที่มันบ่สมหวังนะครับ มันทำแล้วมันแบบมันบ่สุดบ่สุดเนี่ยมันมีอะไรอย่างมันมีปัญหาอย่างเงี้ยลองมา หรือถ้าเกิดท่านยังไม่ได้มา ท่านภาวนาในจิตใจแต่ก็ว่า อันขอให้หลวงพ่อทันใจนะครับเนาะที่ จังหวัดตากเนี่ยขอดลบันดาลกรรม ถ้าสำเร็จแล้วท่านเตรียมมาได้เลย เราเดินทางมาถึงแล้ว กับเจ้า CB 500X นี่ก็
ชนลม
เป็นคลิปพิเศษนะครับผมเราทำการทดสอบ ยางนะครับ ไว้ตัด ทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยละ CKD Enduro Thailand นะครับก็ ทำการ ทดสอบนะครับทำการทดสอบ ยางไม้ตัด เดินทางมาถึงแล้วนะครับ บ่ายโมงครึ่ง วัดพระบรมธาตุนะครับ ที่สำคัญคือ วันนี้นะครับเราเดินทางมาไหว้หลวงพ่อทันใจ ก็ถือว่าเป็นความป้องว่าอย่างไงเป็นความศรัทธาส่วนบุคคลนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมเจอมากับตัวเนาะ
ดูสุดหล่อ
ออกจากเชียงใหม่ 9:30นะครับ ใช้ CB 500X นะครับ เดินทางมากับ Radius นะครับ ก็ระยะทางไปกลับตีไปเลย 500 กิโล เดี๋ยวจะพาเข้าไปไหว้นะครับ หลวงพ่อทันใจ นะครับ ที่จังหวัดตาก อันนี้บอกไว้เลยนะครับเนอะในส่วนตัวผม เดี๋ยวกล่าวเรื่องก่อนว่า นี่อย่างผมต้องเดินทางมา คือ ช่วงระยะเวลา 3 เดือนถึง 4 เดือนก่อนเนี่ย ครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีงานหลาย ๆ ตัวหรือว่างานบางอย่างเนี่ยที่มันคลุมเครือ นะครับ หรือว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันคลุมเครือคือมันแบบมันบัดซบสักเตื้อหรือเอ๊ะมันเกิดปัญหาอย่างทำไมมันถึง บ่ได้รับการอนุมัติ นะครับทำไมมันถึงบ่ได้รับการอนุมัติเลยทั้งๆที่มันเหมือนว่ามันจะเข้าระบบแล้ว แต่ทำไมมันไม่ยอมอนุมัติสักทีประมาณนี้ก็ คือผมเดินทางมาทำคลิปบ่อยนะครับ ที่จังหวัดตากสอยมาลัยเอาอาจารย์เฉลิมชัยมาก็เอามาละ ได้แล้วนะครับ ก็ เลย นั่งขึ้นในใจว่าหลวงพ่อ ขอ โดนบันดาลไอ้สิ่งที่บะเดียวเนี่ยที่มันเป็นอยู่บะเดียวเนี่ยที่มันไม่ยอมโพสต์สักเตือนเนี่ย ขอให้มันโพสต์กรรมขอให้มันบรรลุกรรม ก็ขอเพิ่นไว้นะครับ ก็เนี่ยสิ่งที่ผมขอไว้ก็บรรลุไปที่เรียบร้อยแล้ว นะครับเป็นไหลไหวโมแต่ผมขอไว้นะครับพระธาตุดอยสุเทพ ขอมาหมดละที่นี่เป็นที่สุดท้ายนะครับ จังหวัดตาก ว้าบ นี่นะครับแต่อันดับแรกผมต้องวางของก่อน วันเนี้ยเดินทางมาจังหวัดตากนะครับนะเฮามากราบไหว้นะครับหลวงพ่อทันใจมาตามมา สืบเนื่องจากที่ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบ รอการอนุมัติอะแล้วมันบ่ยอมอนุมัติสักเตื้อ รออยู่ฮะนะครับเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรอย่างนะครับบ่สุดสักเตื้อ เหมือนว่ามันจะเข้าระบบแต่มันก็เข้าระบบแต่ที่ยังมาถึงบ่ยอมอนุมัติ หาคำตอบมาได้ นะครับ ก็เนี่ยก็ยังว่าเนี่ยคือผมมาที่นี่บ่อยนะครับเฮามาทำคลิป สอยมาลัยก็บ่อยนะครับเอาไว้อยากเฉลิมชัยมาก็บ่อย ก็เลยนั่งคิดนะในใจไว้ว่า ขอหลวงพ่อทันใจนะครับที่วัดเนี่ยว่าขอดลบันดาลให้กรรม นะครับไอ้สิ่งที่มันแบบกำลังค้างคาดูนี่ นะครับไอ้สิ่งที่มันค้างคานะครับที่มันไม่ยอมพ้นสักเตื้อที่มันไม่ยอมสำเร็จสักเตื้อเนี่ยขอให้มันพ้นไปกรรมมาตามมา เชื่อก่อนครับผมขอไว้ในใจยกมือไว้ในใจเนาะ บ่ถึง2 ติด ปลิ้งเลย วันนี้ต้องมาละมา เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่อันเนี้ยผมอะเจอมาก็ตัว เดี๋ยวพามาไหว้เดี๋ยวพามาไหว้มา อันนี้อุปกรณ์เนอร์ ไขตีติดค้างติดอะไรอย่างที่มันผสมหวังนะครับ มันทำแล้วมันแบบมันบะสุดเนี่ยมันมีอะไรอย่างมันมีปัญหาอย่างเงี้ย ลองมาหรือถ้าเกิดท่านยังไม่ได้มา ท่านภาวนาในจิตใจตะกอว่า อันขอให้หลวงพ่อทันใจนะครับเนาะที่ จังหวัดตากเนี่ยขอดลบันดาลกรรม ถ้าสำเร็จแล้วท่านเตรียมมาได้เลย โอเคยัง ปิกมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ รอบนี้ มาพร้อมนี่ครับ
ฮัลโหลครับพี่ อ๋อผมกำลังกลับจากเชียงใหม่ครับพี่ เจอเจอที่ในตรงนี้อยู่ในลำปาง ไป แฮปปี้อะพี่ มีแต่
เอาเบรก เบรกแล้วพอแล้ว เดี๋ยวขอได้พูด